ขึ้นเองไปไหนลูก มามีจะไปทำงานเอาไปใหญ่แล้วทีนี้ เอาเอา เอา ลงมาเลย ไอ้อ้วน อ่ะจะขับรถเองแล้วครับท่าน ท่านไปไหนเอาเอา คุณพระ แน่แน่จะไปข้างหลังอีก อ้วนไปไหน อ่ะเอากุญแจนี่อ่ะขับเองเลยไปอ่ะอ่ะนั่งลงขับเองเลย อืมดมดมดม ไปลุกมาลงมาลงมาแม่จะไปทำงานแล้ว โอ้โหซ้อมซ้อม อือหือ อือหือ อืม อืมอืมสำรวจ อ้วนพอยังอ้วนไปไปไปแม่จะไปทำงานแล้วลูก ลงมาลูกมาโอ้ยคนเก่งมา อ้วน ชิโร่โลครับ ไม่ได้ไปลูกมันมีไปทำงาน ลงมามาเร็วมามามาไปมาเร็วเร็ว มาลูกมา เร็ว ชิโร่ ปะโถลูกเอ้ย